พอแล้วไป สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ FoodFInder กับผมจีน Viewfinder นะครับ เราห่างหายจากการทำ FoodFInder ไป นานมากเลยครับ จนผมจำไม่ได้แล้วว่าเมนูสุดท้ายก่อนจะหยุดไปเนี่ยทำอะไร วันนี้ตัดสินใจกลับมาทำ FoodFInder กันอีกดีกว่านะครับ เพราะว่าสนุกดีอร่อยด้วยนะครับ แล้วเปิด FoodFInder แบบนี้นะครับ กลับมาเปิดกันใหม่แบบนี้เนี่ย ก็ต้องกลับมาพร้อมกับเมนูที่ผมว่าเป็นเมนูซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งภาพยนตร์การทำอาหารครับ เมนูนี้จริงๆเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งครับใน FoodFInder ตอนนั้นทำวุ่นวายครับ ใส่สมุนไพรหานู่นหานี่มาใส่เต็มไปหมดเลย ไม่มีใครทำตามได้นะครับ ยุ่งยากเกินไป วันนี้กลับมาแบบสูตรง่ายๆ เพราะว่าโอ้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเชฟสายอาหารเยอะแยะไปหมดครับ เขามีการแจกจ่ายสูตรหมูแดงอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลย ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงเมนูข้าวปลิดวิญญาณ ข้าวหมูแดงใส่ไข่ดาวจาก God of Cookery หรือว่าคนเล็กกุ๊กเทวดานั่นเองนะครับ สูตรนี้เอามาจาก YouTube Channel ของเชฟอินอกเชฟที่เคยไปแข่งเชฟกระทะเหล็ก The Next Iron Chef แข่ง Top Chef มา ผมเข้าไปดูสูตรแกแล้วมันสะดวกกับการทำมันดูเป็นไปได้ แล้วมันก็ดูน่ากินมากๆ ออกมาเป็นอย่างไรกับข้าวปลิดวิญญาณเวอร์ชันที่ 2 กับ FoodFInder วันนี้ไปติดตามชมกันดีกว่าครับ
เริ่มต้นจากการเตรียมซอสในการทำข้าวหมูแดงก่อนนะครับ จากน้ำตาลนะครับ ทุกอย่างในสัดส่วนเท่ากันนะครับ ผมใช้อย่างละ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งครับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งจากฟาร์มผึ้งมัทนีนะครับ แล้วก็ซอสหมูแดงลีกุมกี่ครับเขาเรียกว่าบาร์บีคิวซอสเลย เป็นตัวที่ทำให้มันกลายเป็นหมูแดงง่ายๆหน่อยครับ แล้วก็ซอสฮอยซินนะครับลีกุมกี่เช่นเดียวกันครับ อย่างละ 2 ช้อนครับอ้าวใส่ไป นะครับ ตามมาด้วยเหล้าจีนอีก 2 ช้อนนะครับ ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับว่าผมใช้เหล้าจีนตัวไหนนะ <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผมใช้ซีอิ๊วขาวฮ่องกงนะ อีก 2 ช้อน ซอสหอยนางรมอีก 2 ช้อน ผมว่าสูตรเนี่ยง่ายครับ เพราะทุกอย่างมันเท่าๆกันหมดเลย 2 ช้อน 2 ช้อน เต้าหู้ยี้ 2 ก้อนนะครับ ใช้เต้าหู้ยี้แดงนะ แล้วก็ใช้น้ำเต้าหู้ยี้อีก 2 ช้อนนะครับ ขยี้ทุกอย่างให้ผสมกัน ให้ตัวน้ำตาลที่ใส่ลงไปเนี่ยมันละลายครับ นี่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับซอสหมูแดงของเราในคลิปนี้นะครับ ซอสเสร็จแล้วเรามาต่อที่เนื้อหมูนะครับสารภาพบาปครับตอนหั่นหมูผมอัดไม่ติดครับกดผิดก็เลยไม่มีฉากนั้นแต่ไม่เป็นไรไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็หั่นสันคอหมูให้เป็นเส้นๆแล้วก็ใช้ที่จิ้มหมูกรอบครับจิ้ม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 ไปแบบนี้ใครไม่มีใช้ส้อมจิ้มก็ได้นะครับเอ๊ะมีมืออะไรโผล่มาใส่ถุงพลาสติกอยู่ในมือนะอย่าเข้ามาจับอันตราย เดี๋ยวก็โดนทิ่มมือหรอก นี่มือขยันมาช่วยเรียงหมูครับให้ออกมานี่จิ้มไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาซอสหมูแดงมาหมักหมูกันมาก็ดีแล้วจะได้ช่วยกันขยำหมู ใส่หมูลงไปในอ่างผสมนะครับยังไม่ต้องผสมสิยังไม่ได้ใส่ซอสเลย <laughs> ซอสผมแอบเอาไปปั่นมานะครับให้เต้าหู้ยี้มันสลายไปให้หมดแล้วก็ตั้งไฟแป๊บหนึ่งนะครับให้พอน้ำตาลละลายนะใส่ซอสลงไปให้เรียบร้อยนะครับอ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะมือขยัน ผู้ช่วยขยำเลยนี่ขยำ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 ให้เรียบร้อยนะครับ แต่เหมือนกับว่าผมลืมอะไรไปสักอย่างหรือเปล่าผมลืมใส่ซีอิ๊วดำครับตายอ่ะ <laughs> ใส่ตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรใส่นิดเดียวครับให้มันได้สีซีอิ๊วดำดังนั้นผู้ช่วยขยำไปนะอ้าวถุงมือออกแล้วมันไม่สะใจครับมือเปล่าดีกว่าขยำไปเลยมือเปล่าก็ยังสะใจไม่พอใช่ไหมผู้ช่วยดังนั้นแล้วพร้อมแล้วสองมือไปเลย <laughs> นี่เห็นไหมฮะว่าซอสที่หมักอยู่เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในหมูหมดเลยเราต้องขยำอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับตามที่เราเห็นเลยแล้วก็เอาใส่ลงไปในถุงเพื่อที่ให้มันเรียบร้อยแล้วไปขยี้โบเล่นทำไมเราไปล้างมือไป <laughs> ผมขี้โกงนิดหน่อยนะครับผมเอาหมูเนี่ยมาใส่ไว้ในถุงสุญญากาศครับน้ำซอสหมักมันจะได้เข้าไปในเนื้อหมูได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราจะพักเนื้อหมูตัวนี้เอาไว้ประมาณ1คืนครับ เราไม่ได้เก็บไว้แต่เนื้อหมูนะครับเราเก็บซอสเอาไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ซอสตัวเดียวกันนี่แหละครับมาทาตอนย่าง1คืนผ่านไปไวเหมือนโกหกครับเนื้อหมูหมักไว้เรียบร้อยเนื้อซอสเข้าไปอยู่ในหมูแทบจะหมดเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเรียงเอาไว้บนถาดนะเตรียมเข้าไปอบนะครับ ผมอาจจะหั่นเนื้อหมูเล็กไปนิดนึงนะครับแล้วก็เลือกเนื้อหมูที่มันติดมันน้อยไปหน่อยแต่ว่าผมชอบที่ไม่ติดมันครับผมชอบกินแบบนั้นอบ180องศานะครับ10นาทีแล้วก็เอามากลับด้าน แบบนี้เป็นช่วงที่อบให้เนื้อมันสุกครับแล้วก็อบอีก10นาทีระหว่างนั้นเตรียมซอสเอาไว้ได้เลยออกมางวดต่อไปเดี๋ยวเราจะเร่งความร้อนของตู้อบเป็น200องศาแล้วก็จะทำให้ข้างนอกมันมีเกรียมๆแล้วครับ2รอบรอบละ10นาทีเสร็จแล้วก็ทาซอสครับเห็นไหมมันเริ่มเงาวาวสวยงามในแบบของหมูแดงที่มันควรจะเป็นแล้วครับนี่ชโลมให้ทั่วๆเลยครับซอสหวานๆที่เราทำเมื่อสักครู่นี้แหละทั้งหมักแล้วก็ทั้งทาเป็นซอสตัวเดียวกันนะครับ นี่คือการอบผ่านไปรอบแรกครับ10 นาทีแรกที่ความร้อน200 องศา กลับสักหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวจะทาฝั่งนี้บ้างเอาทาฝั่งนี้ด้วยชโลมให้ทั่วซอสมันจะได้เคลือบติดอยู่กับตัวเนื้อหมูครับมีรสชาติหวานๆในแบบที่มันควรจะเป็นนี่เสร็จสมบูรณ์ออกมาเป็นแบบนี้ครับหมูแดงฮ่องกงชาสิวในแบบที่เราต้องการผมแอบรู้สึกว่าตัวเนื้อหมูมันซอสมันน่าจะเกรียมได้กว่านี้อีกหน่อยครับขี้โกงนิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวใช้ blow torch เป่ามันเลย <laughs> เป่าเลยครับเป่าอย่างนี้เลยตัวพ่นไฟเพิ่งซื้อมาใหม่ขอเล่นหน่อย <laughs> เขาอยากจะให้ข้างนอกมันเกรียมๆแล้วมีดำๆนิดๆครับไม่ใช่ไหมนะ ทำเป็นเล่นไปไอ้ตรงดำๆเนี่ยตัวอร่อยเลยครับ <laughs> เกรียมได้ที่แล้วทุกอย่างเรียบร้อยทอดไข่ดาวครับไข่ดาวในแบบฮ่องกงสไตล์นะครับเขาเรียกว่าฮ่องกงคาเฟ่เนี่ยมันจะไม่กรอบๆเหมือนไข่ดาวเรานะมันจะเหมือนไข่ดาวอาหารเช้าอาหารฝรั่งนะครับทอดด้วยไฟอ่อนครับมันจะออกมานิ่มๆแบบนี้พร้อมแล้วเตรียมชาสิว assemble เตรียมพร้อมประกอบร่างครับข้าวพร้อมผักบล็อกชอยพร้อมลวกเรียบร้อยแล้วเขียวสวยๆเลยแล้วก็หมูแดงเลือกชิ้นที่น่ากินที่สุดมา อย่าเสียงดังครับเดี๋ยวมันตกใจ <laughs> น่ากินมากๆเลย มาเสร็จแล้วก็เอาไปโปะบนข้าวครับ นี่เป็นไงเป็นในแบบอุดมคติครับอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็ผักบล็อกชอยเป็นไงผมลวกเขียวดีไหม แล้วก็ใส่ไข่ดาวไปให้มันอยู่ในองศาที่มันควรจะเป็นสวยยัง แหมมันไม่สวยทีไอ้มันงามๆหน่อยมันดูดีเหมือนกันนะเนี่ยและได้แล้วครับ Cha Sui Fan ข้าวหมูแดงข้าวปลิดวิญญาณจากคนเล็กกุ๊กเทวดา God of Cookery ครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับข้าวปลิดวิญญาณหรือว่าข้าวหมูแดงฮ่องกงนะครับตามแบบของภาพยนตร์เรื่องคนเล็กกุ๊กเทวดาจากผมจีน Viewfinder นี่เป็นเมนูแรกของ FoodFInder นะครับที่เราปรุงซ้ำเอาอีกรอบนึงเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย visual มันออกมาน่าสนใจครับใส่นู่นใส่นี่มีใส่สมุนไพรอะไรทำซอสชาสิวขึ้นมาเองซึ่ง มันไม่ 100% ครับรสชาติมันยังจืดไปหน่อยคราวนี้หน้าตาเนี่ยมันเหมือนเป๊ะเลยนะครับแต่มาดูที่รสชาติมันจะเหมือนไหมตามสูตรที่เครื่องปรุงทุกอย่างที่แนะนำในคลิปนี้เนี่ยผมก็ดูตามคลิปเชฟอินอกมานั่นแหละครับซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเดี๋ยวนี้โอ้โหเครื่องปรุงจากจีนนะลีกุมกีมั่งยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยครบถ้วนเลยครับและทุกอย่างที่ปรุงออกมาง่ายมากทุกอย่าง1ช้อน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 อัตราส่วนเท่าๆกันเดี๋ยวลองชิมหมูแดงก่อนว่าออกมารสชาติเป็นอย่างไรนี่ คุณดูนะฮะ เนื้อหมูแดงนะ ซอสเข้าเนื้อเป็นอย่างดีข้างนอกสวยหวานฉ่ำ ผมไม่ค่อยกินมันๆอ่ะหลายคนที่ติดใจอาจจะรู้สึกแบบว่าแหมพี่มันน่าจะติดมันกว่านี้แต่ผมชอบกินเนื้อลีนๆแบบนี้อันนี้เป็นส่วนของสันคอนะครับนี่ พร้อมแล้วไปกิน อร่อย <laughs> ตามตำรา 100% ครับเป็นแบบ อร่อย ต้องเจาะไข่แดงด้วย ไข่แดงทำนานไปหน่อยไม่ค่อยนี่ตรงนี้ แล้วก็ข้าว นี่นี่อย่างนี้นี่ นี่อย่างนี้ นี่ พร้อมแล้วนี่ พร้อมแล้วไป อุ้ยไม้แทบหลุด <laughs> บอกเลยโคตรอร่อย ตัดเลย เสียเวลาครับเจาะเลยนี่ นี่นะ คำใหญ่ๆ อุ้ยอุ้ยไก่ดาวร่วงหมูร่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้ หมูมีรสชาติหวานเค็มในแบบที่ต้องการครับ ส่วนที่เป็นมันละลาย ส่วนที่มีความเกรียมหอมกำลังดีอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยแบบ ตามนั้นเลยอ่ะตามแบบที่เราไปกินที่ฮ่องกงอ่ะ อันนี้ได้สูตรนี้ได้3ผ่านเลย ให้เกรด A เลย ผมลองมาหลายสูตรแล้วนะครับหลายคลิปหลายสูตรส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้หรอก อันนี้เนี่ยมองดูตามที่เขาทำใน YouTube แล้วคิดว่าน่าจะ work ซึ่งก็ออกมา อร่อย โหเซ็ก <laughs> ต้องไปกับไข่ กับข้าวไปเลย นี่ นี่แล้วก็คำใหญ่ๆ อร่อยมาก ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ขายได้ไหมเพราะว่าซอสที่เป็นซอสลีกุมกี่พวกนั้นก็ไม่ได้ถูกๆขายแบบ mass ไม่น่าได้แต่ถ้าเป็นเมนูที่แบบ ชามนี้ไม่รู้กี่บาทเองแต่ว่าอร่อย อร่อยสู้ร้านดังที่เราไปต่อคิวได้อะ ผมว่าเผลอๆสำหรับผมนะสูตรนี้อร่อยกว่าอีก ตามแบบที่มันควรจะเป็นอ่ะคุณดูดูนะ เราจะปลิ้นปล้อนด้วยกันบอกว่า นี่เป็นข้าวหมูแดงจาก Wall City Wall In ก็ได้ เก๋าลงเสียงจ่ายเงี้ยเราบอกว่ามาจากเรื่องนั้นก็ได้ไม่ต้องมาจาก God of Cookery หมูไม่พออ่ะ หมูไม่พอ เอาอีก เอาอีกเอาอีก <laughs> That's what I want นี่คือที่ต้องการ โคตรอร่อยครับโคตรอร่อยบอกเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆแล้ว คำสุดท้าย ชาซิวฟาน คนเล็กกุ๊กเทวดา ชาซิวฟานเก๋าหลงเสินจ่าย คุณรู้ไหมว่าไอ้ดำๆอย่างเงี้ยโคตรอร่อยเลยไม่ไหม้เนี่ย และนี่แหละครับเมนูข้าวหมูแดงฮ่องกงนะครับ Cha Sui Fan จากภาพยนตร์เรื่องคนเล็กกุ๊กเทวดาหรือ God of Cookery หรือคุณจะมองว่ามันเป็นเมนูจากเกาหลงเส่งจ่าย Wall City Wall In เรื่องนั้นก็ได้ครับอร่อยในแบบที่มันควรจะเป็นสูตรนี้การันตี อร่อยมากนะครับอร่อยมากใครอยากจะลองซื้อของตามที่ผมนั่นแหละเอามาดูได้อยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ไปช่องเชฟอีน็อกครับผมจำ YouTube ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นด้านล่างให้ไว้แล้วกันเขาจะทำละเอียดกว่าที่ผมทำก็ลองดูอยากทำตามลองทำดูรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนและนี่คือทั้งหมดของ FoodFInder ในคลิปนี้สัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่หายนะครับจะพยายามกลับมาอย่างสม่ำเสมอวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ